ทอทหารอดทน อดทนทอทหาร ค่ำคืนเขายืนเดี่ยวไม่ เปิดไปดูเมื่อไหร่อุ่นใจจนนอนหาว หรือว่าอาจมีแค่เราที่ติดตามดูเขาทุกราตรีการ ทอทหารทำรายการคืนความสุข ดูละครกำลังสนุกเอาความสุขคืนซะงั้น โชคดีเอาคืนไปไม่นานก็พอให้ชาวบ้านได้ฝึกความอดทน ทอทหารแก้ปัญหาความมั่นคงปัญหาค่อยๆลดลงพร้อมกับความมั่งคั่ง มั่นคงแต่ไม่ค่อยมีสตังค์เศรษฐกิจฝืดจังอันนี้ผมพูดตรงๆ น้ำท่วมน้ำแล้งยังไม่ค่อยน่ากลัวไอ้ที่ชาวบ้านกลัวคือรายได้จะลดลงเศรษฐกิจมันเป็นเรื่องพิศวงทหารอาจจะงง คงค่อยๆแก้ไป ทอทหารแก้ปัญหาเรื่องหวยผมไม่ได้โลกสวยแต่แก้ไม่ถูกปัญหา ปัญหาไม่ใช่เรื่องราคาแต่มันอยู่ที่ว่าท่านไม่มีน้ำใจ ดูอย่างสมัยนายกปู เลขทะเบียนรถตู้เขายังมีบอกใบ้ ช่วยหน่อยนะครับนายกตู่ช่วยเปลี่ยนรถตู้บ่อยๆได้ไหม เวลาเอารถถังออกมาก็อย่าลืมติดทะเบียนทุกคันด้วยแม่ผมจะได้กระจายความเสี่ยงนะปะ ทอทหารแก้ปัญหาด้วยอารมณ์ ถ้าภาษาบ้านผมเขาเรียกว่าอารมณ์ขันมีอำมีประชดมีประชันยกโพเดียมทุ่มกันเป็นมุกยอดนิยม ฉุนเฉียวหงุดหงิดพลุ่งพล่าน คงต้องเจออีกนานนะครับท่านผู้ชม เป็นนายกดีแล้วครับผมอย่าเดี่ยวไม่เหมือนดมเดี่ยวผมจะตกงาน บ้านเมืองมีแต่ปัญหาอัศวินขี่ม้าเข้ามาแก้ไข อาวุธท่านคือมาตรา สี่สิบสี่ นั้นหนาไม่กลัวหน้าไหน มีปัญหาแล้วจะทำไม มีปัญหาแล้วจะทำไม ผมกราบได้ไหมอย่าจับผมไปอบรม ขอบคุณครับ ผมเป็นบิ๊กแฟนท่านนะฮะ ผมรู้สึกว่าท่านไม่ใช่นายก รู้สึกกับท่านเหมือนท่านเป็นศิลปิน ท่านมีส่วนผสมระหว่างเฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์ บวกกับโชเซ่มูรินโญ่ มีความโผงผาง แล้วก็มีความก้าวร้าวก้าวแกร่งมันปนๆอยู่ท่านหงุดหงิดท่านบอกว่าไม่หงุดหงิดท่านโมโหท่านบอกท่านอารมณ์ดีท่านด่านักข่าวท่านก็บอกว่ารักสื่อ บุคลิกซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศผมชอบมาก เหมือนงานแอปแตกเนื้อว่าเหมือนจะรู้เรื่องแต่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง คนอย่างนี้มีเสน่ห์ ท่านหงุดหงิดเพราะอะไรอ่ะก็ปัญหาเยอะแยะโอ้โหคนเดียวแบกรับเอาไว้ถ้าเป็นเราเราก็หงุดหงิดประกอบกับวัยที่แบบเมนกำลังจะระเหยออกจากตัวจนหมดนึกออกไหมฮะก็เป็นธรรมดา ผมเนี่ยอยากช่วยท่านนะฮะท่านจะปฏิรูปบ้านเมืองอยากช่วยจริงๆท่านผมมีนโยบายเยอะแยะเลย คืออยากจะฝากบอกท่านไป ก็คือเอางี้ฮะผมว่าเข้าเข้าถึงท่านได้ยากมากอะพูดตรงๆแล้วผมก็รู้ด้วยว่า ท่านน่ะ เข้าถึงผมได้ง่ายมากเหมือนกัน อืมท่านไม่ต้องมา ลูกน้องก็ไม่ต้องแสลนช่วยเลยนะ ผมฝากนโยบายผ่านไปทางนี้แล้วกันอ่า นโยบายแรกที่อยากจะ ช่วยท่านทำงานนะฮะก็คือนโยบาย แก้ไขความขัดแย้งภายในชาติ ซึ่งความขัดแย้งของคนในชาติเรานะครับไม่ใช่แค่ สีอีกต่อไป เรื่องเสียงนี่ก็สำคัญโดยเฉพาะเสียงบนท้องถนน เสียงแตรนี่แหละฮะ แปน เสียงแตรนี่แหละครับ เพราะอะไรมันมีเสียงเดียวครับท่าน แปนเราทักเพื่อนเดินข้ามถนนแปน เราจะด่าคันนู้นที่มันเบียดเราแปน เราจะให้ทางด้วยความใจดีเอาไปก่อนเลยแปนให้ทางไปบีบแป้นมันบีบกลับมาแป้นเรานึกว่ามันด่ามันนึกว่าเราด่าแป้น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 ลงมาต่อยกันอย่างที่เห็นในคลิป เพราะอะไรเพราะเสียงมันเป็นเสียงเดียวคุณอันนี้ง่ายๆเลยเสียงแตรก็เหมือนเสียงพูดละฮะ เปลี่ยนเมโลดี้เปลี่ยนโทนความหมายเปลี่ยนสมมุติว่าท่านนายกพูดว่าผมไม่ได้งุนงิด ผมไม่ได้หงุดหงิด ผมไม่ได้งุนงิด ผมไม่งงเงง ความหมายก็เปลี่ยนฉะนั้นถึงเวลาแล้วนะฮะที่ท่านมาเปลี่ยนเสียงแตรกันนะครับท่านมีมาตรา สี่สิบสี่ เปลี่ยนอะไรก็ได้สั่งการไปเลยต่อไปเสียงแตรอ่ะ มันต้องฟังรู้เรื่องมีความหมายเข้าใจตรงกันใช่ไหมฮะสมมุติเราขับรถปั๊บอืมอยู่ในรถคันหนึ่งปาดหน้าวืดไปเกิดความรู้สึกบีบแตรบอกมันไปเลย
พ่อมึงตาย
ไม่มีอะไรค้างคากัน เพราะถ้าคุณไม่บีบคุณอัดอั้นไหมคุณก็เก็บอารมณ์นี้ไปถึงที่ทำงานก็ไปหงุดหงิดใส่เพื่อนร่วมงานกับหงุดหงิดกับสามีกับแฟนมันเป็นปัญหาต่อเนื่องมีอะไรบอกไปเลยเราอยู่บนรถปั๊บมอเตอร์ไซค์นะชอบขับมาเบียดกระจกข้าง กระจกบิดเลยจะหันมาขอโทษสักคำมีไหมพอมันบิด เรารู้สึกกดบอกมันเลย
สัตว์เอ้ย
ได้บอกออกไปมันโล่งนะมันได้ยินนะมันจะได้ไม่ไม่ไม่ไปทำอีกนึกออกป่ะ หรือไม่อะติดอยู่สี่แยกไฟแดง ไฟแดงปึ้งพอไฟเขียวมาตึ้ง เรากำลังจะออก คันหลังมักจะ แปนแปน บีบแบบกูกูกูจะออกแล้วไง บีบมาแปนแปนเรารู้สึกบีบบอกมันบ้าง
รีบไปหาพ่อนะ
หรือไม่บางครั้งที่เราอาจจะทำพลาด บ้าง เช่นเขากำลังจะรอรถติดรอขึ้นสะพานยกระดับแล้วเราขี้เกียจรอเราตีอ้อมออก ไปกระแสะกระแสะตรงคอสะพาน ทิมทิมเข้าไปทิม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 เข้าไป เขาอาจจะไม่พอใจเขาก็บีบใส่เรามา
อยากตายไงมึง มึงจะยังไง มึงขับมารถใบขับขี่มึงซื้อมาใช่ไหม ควายเผือก
เรารับมาแล้ว เรารู้สึกอะไรบีบบอกเข้าไป
เกาออตอ
จบไหม กระทรวง ไอ ซี ที เอาไป เอาไปพัฒนาต่อนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าไอ้แตรรถอ่ะมันไม่ควรจะมีแค่ตรงกลางเนอะป่ะพวงมาลัยนี่มันมีที่ตั้งเยอะแยะคุณเอาไปติดเสียงอะไรได้เต็มไปหมดเลยมันมีที่เยอะเลยอ่ะคุณ มันอาจจะใช้ในเรื่องอื่นๆได้ด้วยเราไปเจอน้องแจมๆยืนรอรถเมล์อยู่ข้างทางปั๊บรู้สึกอืออะกดบอกไปเลย
พี่ไปส่งให้น้องสาว
เขายิ้มให้มาจอดปุ๊บปั๊บแลกเบอร์แลกไลน์กันได้นึกออกป่ะ วางตำแหน่งให้ดีไม่ใช่เจอไปแล้วไปกดผิดแบบ
พ่อมึงตาย
แล้วไหนๆเปลี่ยนแล้วนะ เปลี่ยนเปลี่ยนมันให้หมดเลยไอ้พวกเสียงที่มันมีอยู่เนี่ยไอ้พวกเสียงไซเรนเสียงฉุกเฉิน ที่ที่เวลามูลนิธิปอเต็กตึงร่วมกตัญญูอาสาสมัครอะไรอย่างเงี้ยมาช่วยเหลือ คุณประเทศเรามีอยู่สองเสียงเท่านั้นนะ แต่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  ว้าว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  ฟังเสียงพวกนี้ถามใจตัวเองว่ารู้สึกยังไง ถึงแม้เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เรานั่งดูทีวีที่บ้านเสียงว้าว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 ผ่านไปแต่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  ใจคอมันไม่ดี มันจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ย กำลังจะมีคนตาย เกิดเหตุด่วนเหตุร้ายแน่ๆต้องมีอะไรอะต้องมีอะไรแน่ๆ
ทั้งที่จริงๆเขาอาจจะวิ่งไปช่วยเอางูเขียวออกจากบ้านอีเจ๊บ้านข้างๆแมวลงไปตกไปในท่อแค่นั้นแต่เสียงมันบั่นทอน
แล้วมีแค่สองเสียงประเทศชาติเรา แล้วคิดดูถ้าเราเป็นผู้ประสบอุบัติเหตุเอง เราโดนรถชน แล้วรถที่จะมาช่วยอย่างเงี้ยแอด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 เรารู้สึกว่าจะรอดไหมอะ เสียงที่มาคนเป็นเสียงที่แบบเฮ้ยเออเป็นฮีโร่เป็นเสียงพระเอกที่แบบดูมีความหวังสมมุติเราโดนรถชน อยู่ในพงหญ้า มูลนิธิต่างๆพุ่งกันเข้ามาช่วยเสียงมา น่าจะรอดไหม
นโยบายต่อมาก็น่าเป็นนโยบายออกกฎหมายคุ้มครองคนดีมีน้ำใจ คนดีมีน้ำใจทุกวันนี้นะฮะถ้าไม่มีที่ยืนละทำดีแล้วไม่ได้รับการตอบสนอง แล้วไงมันก็หมดกำลังใจดิ ชีวิตก็หันไปทางด้านมืด พวกผู้ชายเราเจอบ่อยมากนะครับเราทำดีด้วยการ ลุกให้ผู้หญิงนั่งบนรถไฟฟ้าบนรถเมล์ คุณนึกดูเห็นผู้หญิงเราลุกขึ้นนั่งปุ๊บเออน้อง นั่งเลยครับสิ่งที่เราได้รับคืออะไร เออเดี๋ยวลงละ เดี๋ยวลงแล้วคำนี้เหมือนโดนตบหน้ากลางสี่แยกบ้านแขก บางคนอ่ะอ่ะ ไม่อ่ะหนูชอบยืน แล้วมันบั่นทอนแล้วผู้ชายอย่างเราพอลุกขึ้นแล้วแมนแมนมึงกล้ากลับลงไปนั่งไหม มึงกลับลงไปนั่งมึงเฮี้ยเลย เราต้องทำยังไงเราต้องเสแสร้งทำเป็นเออเออเหมือนเออเราก็จะลงเหมือนกันแล้วก็สาว พยายามพาตัวเองไปโบเก้อื่น หนีความอับอาย ท่านต้องออกกฎหมายคุ้มครองพวกเรา คือออกมาเลยมาตราอะไรก็ได้แบบลุกแล้วต้องนั่ง ลุกปุ๊บต้องนั่ง ไม่ว่าจะจะลงเดี๋ยวลงอีกวินึงอีกสองก้าวก็ต้องนั่งถ้าไม่นั่งเตะตัดขาแม่งได้เลย เป็นหมวดกฎหมายประมุขอะไรบัวขาวปอประมุขอะไรก็ได้เตะแม่ง อีกอันนึงน่าจะเป็น ออกกฎหมายควบคุมหน่อยนะฮะอันนี้ ควบคุมการมัดถุงแกง ท่านนายกครับพวกเราเดือดร้อนกันมากเลย นี่คือความทุกข์ของชนชั้นกลางซึ่งท่านไม่เคยสัมผัสเพราะว่าท่านอ่ะไม่ได้ออกไปซื้อแกงกินเองไง ท่านรู้ไหมว่าทุกวันนี้แกงมันเหิมเกิมขนาดไหนแม่ค้าแม่งมัด แกงถุงหนึ่ง มึงรัดส้นแน่นหลายรอบมากมึงกลัวจุลินทรีย์มันจะแทรกตัวเข้าไปในถุงแกงไง กูเป็นผู้ชายกูไม่มีเล็บกูแกะจน มันห่อเลือดเลยแล้วผู้หญิงมีเล็บก็ทิ่มก็จนเล็บจะหักนึกออกป่ะ มันเดือดร้อน พอแกะไม่ได้แล้วยังไงยังไงดียังไงยังไง ซื้อถุงแกงกลับมาคือหิวไงอยากจะแกะเร็วๆยังไงไม่มีอาหามีดมาเถือเห็นไหมต้องมีดมาเถือ ยางเข้าตา ปีหนึ่งคนไทยตาบอดจากถุงแกงกี่ร้อยคนท่านเคยวิจัยหรือเปล่า ตัด ยางถุงแกงแม่งยากพอๆกับตัดระเบิด บางทีมันมาสายสีแดงสายสีเขียว กูจะเลือกสีไหนก่อนดีกูควรจะเอายางรถยนต์ครอบมันไว้ก่อนไหม กูควรจะใส่หน้ากากไหมแล้วกูยื่นออกไปตัดอย่างนี้ เถือไปไม่ดีเถือไปไม่ดีโดนถุง จากแทนที่จะโดนยางเถือลึกไปโดนถุง มึงหายนะบังเกิดเลยเพราะว่าเวลามึงเทแกง แม่งออกตรงกลางด้วย เละเทะเลื่อนเปื้อนไปหมดเลย แม่งแกงสมัยนี้นี่ถุงขนาดนี้เป็นลมสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แกงกูอยู่ตรงมุม แกงนะมึงไม่ใช่มันฝรั่ง ท่านออกกฎหมายมาเลยเนี่ยต่อไปแกงใส่ถุงไม่ต้องรัดยางใช้ถุงแบบ อ่ะซิปล็อกเลยก็ได้ จบปัญหาเนอะป่ะ หรือไม่ก็บังคับให้แกงบรรจุแบบ ชานมไข่มุก เป็นแก้วมามีซีลตรงหัวอยากกินแกงทำหลอดใหญ่ๆเสียบดูดแกงแม่งเลย